สวัสดีครับ ผมนายดนุพล ธนบัตรนะครับ วันนี้ผมจะมาทำข้อสอบปลายภาคข้อที่ 2 นะครับ โครงข้อแข็งนะครับ รับน้ำหนักนำลูกที่ 2 นะครับ วิเคราะห์โครงสร้างด้วยวิธีมุมลาดระยะแอ่นนะครับ แล้วตอบคำถามนะครับว่าเดลต้านะครับ เกิดที่ตำแหน่งใดและคิดมีค่าเท่าใดนะครับ ลำดับแรกนะครับ ผมก็จะหาค่า K เลยนะครับ ผมก็จะ KAB นะครับ จะเท่ากับนะครับ I ส่วน L นะครับ I L ก็คือ AB ก็คือ I เท่ากับ 4 นะครับ KAB นะครับ KBC นะครับ ก็ได้เท่ากับ I KBC ก็จะได้เท่ากับ I ส่วน 8 นะครับ แล้วก็ KCD นะครับ ก็ได้เท่ากับ I ส่วน 8 เช่นเดียวกันนะครับ โดยผมก็จะกำหนดให้นะครับ K เท่ากับ I ส่วน 8 นะครับ ซึ่งเมื่อ K เท่ากับ I ส่วน 8 นะครับ KB ผมก็จะได้เท่ากับ 2K นะครับอ๋อขออภัยนะครับ BC นะครับ จะเป็น 2I ส่วน 8 นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ได้เท่ากับ I ส่วน 4 นะครับพอผมกำหนดเป็น I K เท่ากับ I ส่วน 8 อันนี้ก็จะเป็น 2K เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะได้เท่ากับ K เดียวนะครับ แล้วผมก็จะมาหามุมฟรีครับ มุมฟรี AB นะครับ ก็จะเกิดจากเดลต้าส่วน L นะครับ ซึ่ง AB เดลต้า L เท่ากับ 4 นะครับ แล้วก็ที่ BC ไม่มีมุมฟรีนะครับ มีที่ CD นะครับจะเท่ากับเดลต้าส่วน 8 นะครับ ผมกำหนดนะครับกำหนดให้ฟรีเท่ากับเดลต้าส่วน 8 นะครับทำให้เดลต้าส่วน 4 นะครับ ก็คือ2ฟรีนะครับ และเดลต้าส่วน 8 ก็เท่ากับฟรีเดียวนะครับ แล้วก็ผมมาหา fixed end moment นะครับ ซึ่ง fixed end moment นะครับ จะมีที่ด้าน AB อย่างเดียวนะครับ ผมก็จะเป็น FEM นะครับ AB นะครับ ก็มามันเป็น P ลงตรงกลางนะ ผมก็มาดูสูตรนี้นะครับ ก็จะเป็น PL ส่วน 8 นะครับ P ของผมก็จะเป็น 6.1 นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะมี 6.1 นะครับ เพราะว่ารหัสนักศึกษาของผมลงท้ายด้วย 61 นะครับ PL ก็คือ 4 นะครับ ส่วน 8 ก็คำนวณออกมานะครับ 3.05 นะครับ พอผมได้แบบนี้ใช่ไหมครับ ผมก็มาตั้งสมการเลยนะครับ เป็น MAB นะครับ เท่ากับ 0 นะครับ เป็น 2e KAB ของผมเป็น 2K นะครับ ก็เป็น2เซตา A นะครับ บวกกับเซตา B ลบ 3 มุมฟรีนะครับ ลบ3มุมฟรีบวกกับ fixed end moment ที่ AB ของผม ตอนแรกผมให้เป็นลบก่อนนะครับ ซ้ายจะเป็นลบขวาจะเป็นบวกนะครับ ก็เป็นลบ 3.05 นะครับ ซึ่งเซตา A เท่ากับเซตา D นะครับ เท่ากับ0นะครับ เนื่องจากที่ A และที่ D เป็น fix นะครับทำให้เซตา A และเซตา D เป็น0นะครับ ผมเลยตัดพจน์นี้ทิ้งนะครับ ก็จะเหลือ และมุมฟรีที่ AB นะครับ จะเป็น2ฟรีนะครับ ตรงนี้นะครับทำให้ไอสูตรที่เป็นลบ3ฟรีนะครับ เป็นลบ6ฟรีนะครับ ก็จะเป็น 4EK เซตา B ลบ 12EK เอ้ยลบ24นะครับ คูณเลขผิดนะครับ ลบ 24EK มุมฟรีนะครับ แล้วก็ลบ 3.05 นะครับ แล้วก็จะเป็น MBA นะครับ ก็ได้เท่ากับสูตรเหมือนเดิมนะครับ 2E K เท่าเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ เป็นเซตา A นะครับ เซตา A ผมตัดเป็น0ก่อนเลยนะครับ บวก2เซตา B นะครับ ลบกับ6ฟรีเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า AB ของผมจะเป็น2ฟรีนะครับ บวกนะครับ 3.05 นะครับ เพราะ fixed end moment เป็นด้านขวาจะเป็นบวกนะครับ ผมก็จัดรูปสมการนะครับ ก็จะเป็น 8EK เซตา B นะครับ ลบกับ 24EK มุมฟรีนะครับ บวก 3.05 นะครับ ต่อไปผมก็ขออนุญาตขึ้นหน้าใหม่ครับ ก็จะเป็นผมมาคิด MBC เหมือน MBC ต่อเลยนะครับ MBC ก็ได้เท่ากับ 2E K ที่ BC ของผมจะเป็น 2K นะครับ เหมือนเดิมนะครับ 2K เซตา B นะครับ2เซตา B บวกกับเซตา C ลบกับ 3 มุมฟรี ซึ่งมุมฟรีที่ BC ของผมจะเป็น 0 นะครับ ไม่มีนะครับ ก็เป็นลบ 0 นะครับ บวกกับ Fixed End Moment ก็ไม่มีนะครับ ผมก็จัดรูปสมการนะครับ ก็จะได้เป็น 8EK เซตา B ครับ บวกกับ 4EK เซตา C นะครับ ผมก็มาคิด MCB นะครับ 2E นะครับ K 2K เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นเซตา B นะครับ บวกกับ2เซตา C ตามสูตรนะครับ ลบกับ0นะครับ มุมฟรีมันไม่มีนะครับ Fixed End Moment ก็ไม่มีนะครับ แล้วก็จัดรูปสมการนะครับ ก็จะได้เป็น 4EK เซตา B บวกกับ 8EK เซตา C ครับ ต่อไปผมก็มาคิดที่ CD นะครับ ก็จะเป็น MCD เท่ากับ 2E K ที่ CD ของผมจะเป็น K เดียวนะครับ ก็ K นะครับ ก็เป็น2เซตา C นะครับ บวกกับเซตา D ลบกับ fixed end moment ที่ CD นะครับ เป็น เอ้ย ไม่ใช่ fixed end moment นะครับ ขออภัยนะครับ มุมฟรีที่ CD นะครับ เป็นฟรีนะครับ ก็เป็น3ฟรีนะครับ fixed end moment ไม่มีเป็น0นะครับ จัดรูปสมการนะครับ แล้วก็เซตา C เซตา D นะครับ เป็น0นะครับ เพราะเป็น fix นะครับ ก็ตัดออกนะครับ ก็จะเป็น 4EK เซตา C นะครับ ลบกับ 6EK มุมฟรีนะครับ ต่อไปก็จะเป็น MDC นะครับ ก็ได้เท่ากับ 2EK K เดียวเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นเซตา C นะครับ บวก2เซตา D นะครับ เซตา D เป็น0ตัดทิ้งนะครับ ลบ3มุมฟรีนะครับ บวก0 fixed end moment ไม่มีนะครับ ก็ได้เท่ากับจัดรูปสมการนะครับ ก็จะเป็น 2 EK เซตา C นะครับ ลบกับ 6 EK EK มุมฟรีนะครับ ต่อไปนะครับ พอผมได้นะครับ ผมก็จับซิกมาที่จุด B นะครับ เท่ากับ0แล้วที่จุด C เท่ากับ0นะครับ ผมก็ตามเป็นบวกนะครับซิกมา MB นะครับ เท่ากับ0นะครับ จะเกิดจากนะครับ MBA บวกกับ MBC นะครับ ผมก็เขียนเอา MBA นะครับ บวกกับ MBA บวกกับ MBC ก็ได้เท่ากับนะครับ MBA ผมก็หามาได้แล้วนะครับ ก็เป็น 8 EK เซตา B ครับ 8 EK เซตา B ลบ 24 EK มุมฟรีนะครับ บวกกับ 3.05 นะครับ แล้วก็บวกกับ MBC ของผมก็จะเป็น 8 EK เซตา B ครับ บวก 4 EK เซตา C ครับ บวกกับ บวก 4 EK เซตา C จัดรูปสมการนะครับ B บวกกับ B นะครับ ก็จะเป็น 16 EK เซตา B นะครับ บวก 4 EK เซตา C นะครับ แล้วก็ลบกับ 24 EK มุมฟรีนะครับ ผมขออนุญาตย้ายตัวเลข 3.05 นะครับ มาอยู่ฝั่งขวาก็จะเป็นลบ 3.05 นะครับ ผมให้เป็นสมการที่ 1 นะครับ ต่อไปผมก็จับซิกมาที่จุด C นะครับ เป็น 0 นะครับ ก็จะเป็น MCB บวกกับ MCD นะครับ ก็จะเป็น MCB บวกกับ MCD นะครับ ก็ได้เท่ากับ MCB ของผมก็จะเป็น 4EK เซตา B ครับ บวกกับ 8 EK เซตา C นะครับ แล้วก็บวกกับ MCD ของผมก็จะเป็น 4 EK เซตา C นะครับ ลบ 6 EK มุมฟรีนะครับ จากรูปสมการนะครับ ผมก็จะได้เท่ากับ 8 EK เซตา B นะครับ แล้วก็เซตา C บวกเซตา C นะครับ ก็จะได้บวก 12 นะครับ EK เซตา C นะครับ แล้วก็ลบ 6 EK มุมฟรีนะครับ เป็นสมการที่ 2 นะครับ แล้วพอผมได้ 2 สมการนะครับ ผมก็มาเขียนนะครับ reaction นะครับ โดยแยก A กับ AB แล้วก็ CD ออกมานะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ โดยที่ตรงนี้เป็นจุด A นะครับ ตรงนี้เป็นจุด B นะครับ ตรงนี้เป็นจุด C แล้วตรงนี้เป็นจุด D นะครับ ที่ A ก็จะมี MBA นะครับ แล้วก็มีแรงกดลงนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น MBA อันนี้จะเป็น MAB นะครับ แล้วก็มีแรงดึงขึ้นนะครับ แล้วก็มี HA นะครับ ด้านล่างนะครับ แล้วมีแรง 6.1 นะครับ ที่กระทำอยู่ด้านข้างนะครับ ส่วนฝั่ง CD นะครับ ก็จะมีเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็น MCD นะครับ กับ MDC นะครับ แล้วก็มีด้านล่างนะครับ ก็เป็น HD นะครับ ผมก็จะแล้วมีแรงกดลงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีแรงขึ้นนะครับ ผมก็จะได้สมการอีกสมการหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นซิกมา HD ซิกมา H เท่ากับ 0 นะครับ โดยทางขวาจะเป็นบวกนะครับ ก็จะได้เป็น HA บวก HD บวก 6.1 นะครับ เท่ากับ 0 นะครับ ผมก็ย้ายนะครับให้ 6.1 ไปทางขวานะครับ ก็จะเป็น HA บวก HD เท่ากับลบ 6.1 นะครับ เป็นสมการนี้นะครับ พอผมได้แบบนี้ใช่ไหมครับ ผมก็มาเขียนเหมือนเดิมนะครับซิกมาโมเมนต์ที่จุด B เป็น 0 แล้วก็โมเมนต์ที่จุด C เป็น 0 นะครับ เพื่อหาอีกสมการหนึ่งนะครับ ผมก็จะเป็นตามเป็นบวกนะครับซิกมา MB เท่ากับ 0 นะครับ ก็จะเป็น MBA บวกกับ MAB แล้วก็ลบกับ 6.1 นะครับ คูณกับ 2 นะครับ เพราะระยะตรงนี้นะครับ 6.1 นะครับ มันจะห่างไป 2 นะครับ เหมือนโจทย์นะครับ แล้วก็ลบกับ HA นะครับ จะคูณ 4 นะครับ เพราะจาก HA จากพื้นนะครับ คูณระยะนี้เป็น 4 นะครับ ผมก็จะเป็นลบกับ HA คูณ 4 นะครับ ผมย้ายให้เหลือ HA ข้างเดียวนะครับ ก็จะเป็น HA เท่ากับ1ส่วน4คูณกับ MBA บวกกับ MAB นะครับ แล้วก็ลบกับ 6.1 คูณ 2 ลบกับ 12.2 นะครับ แล้วผมก็จะได้ ผมก็เขียนจัดรูปอย่างนี้นะครับ MBA ของผมก็จะเป็น 8 EK 8 EK เซตา B ครับ ลบกับ 24 EK มุมฟรีนะครับ ซึ่งผมจะเอาดูนะครับ ผมจะเอา MBA มาบวกกับ MAB ใช่ไหมครับ ซึ่ง MBA ของผมจะมีบวก 3.05 แล้วก็ MAB ของผมจะมีลบ 3.05 นะครับ ผมจะตัดกันทิ้งนะครับ เพราะมันบวกกันมันจะหักล้างกันหมดนะครับ ผมเลยไม่เอามาเขียนนะครับ ผมก็เอาแค่ตัวแปรมาเขียนนะครับ ก็จะเป็น 8 EK เซตา B ลบ 24 EK มุมฟรีนะครับ แล้วก็มาบวกกับ MAB ที่เป็นตัวแปรนะครับ ก็จะเป็น 4 EK เซตา B นะครับ ลบกับ 24 EK มุมฟรีนะครับ แล้วก็จะมีลบ 12.2 นะครับ ผมก็จัดรูปนะครับ ก็จะเป็นรูป 12หาร 10เหลือก็จะเป็น 3 EK เซตา B นะครับ ลบกับ 12 EK มุมฟรีนะครับ แล้วก็ลบกับ 3.05 นะครับ ผมก็จะได้สมการ HA แล้วนะครับ แล้วผมก็จะมาหาสมการ HD นะครับ ซึ่งเกิดจากนะครับซิกมานะครับ ที่จุด C เป็น 0 เหมือนเดิมนะครับ MC เป็น 0 นะครับ นี่ครับ ผมให้ตรงนี้เป็นจุดหมุนนะครับ MC เป็น 0 ก็จะได้ M CD นะครับ บวกกับ MDC นะครับ ลบกับ HD นะครับ HD ผมจะไปคูณกับ 8 นะครับ HD ตรงนี้นะครับ จะคูณกับ 8 เนื่องจากตรงนี้ระยะห่างกัน 8 นะครับ ก็จะเป็น HD คูณกับระยะนี้นะครับ 8 ผมก็เอา HD คูณกับ 8 ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมย้ายให้เหลือ HD ฝั่งเดียวนะครับ ก็ย้าย HD มาเท่ากับ1ส่วน8นะครับ เป็น MCD บวกกับ MDC แล้วก็นี่นะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็จัดรูปก็เป็น1ส่วน8 MCD ของผมก็คือ 4EK เซตา C ครับ ลบกับ 6EK มุมฟรีนะครับ แล้วก็บวกกับ MDC ของผมก็จะเป็น 2EK เซตา C ครับ ลบกับ 6EK มุมฟรีนะครับ ผมก็จัดรูปสมการนะครับ ก็ได้เท่ากับ 0.75 EK เซตา C นะครับ ลบกับ CD ของผมจะเป็น 1.5 นะครับ ลบกับ 1.5 EK มุมฟรีนะครับ จะเป็นสมการ HD นะครับ พอผมได้ HA และ HD นะครับ ผมนำ HA และ HD นะครับ แทนใน HA บวก HD เท่ากับลบ 6.1 นะครับ คือในนี้นะครับที่เราคิดไว้ตอนแรกนะครับ ผมก็เอามาแทนนะครับ ก็จะเป็น HA ของผมก็จะเป็น 3 EK เซตา B นะครับ ลบกับ 12 EK มุมฟรีนะครับ ผมย้าย 3 ลบ แล้วก็บวกกับไอ้3จุดลบ 3.05 นี้นะครับ ลบ 3.05 นี้ที่เป็นของ HA ผมจะย้ายมาฝั่งขวานะครับ ก็ได้เท่ากับลบ 6.1 นะครับ บวก 3.05 นะครับ อันนี้ผมก็ HD ของผมก็จะเป็น 0.75 EK เซตา C นะครับ ลบ 1.5 EK มุมฟรีนะครับ ผมก็จัดรูปสมการนะครับ ก็ได้เท่ากับ 3 EK เซตา B นะครับ บวก 0.75 EK เซตา C นะครับ แล้วก็ลบ 13.5 EK มุมฟรีนะครับ ก็ได้เท่ากับลบ 6.1 บวก 3.05 นะครับ ก็ได้เท่ากับลบ 3.05 นะครับ ก็ผมให้นี้เป็นสมการที่ 3 นะครับ เราก็จะได้ 3 สมการแล้วนะครับ ก็คือสมการนี้นะครับ เป็นสมการที่ 1 นะครับ แล้วก็นี่เป็นสมการที่ 2 ครับ พอเราได้สมการที่ 1 สมการที่ 2 แล้วสมการที่ 3 นะครับ เราก็จะมาคิดหา EK theta B นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ EK theta C นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็ EK มุมฟรีนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ ผมก็กดเครื่องเลขนะครับ หมวด EQN นะครับ ก็จะเป็น 16 4 ลบ 24 ก็ลบ 3.05 ปุ๊บก็เป็น 8 12 ลบ 6 0 ตรงนี้จะเท่ากับ 0 นะครับ ไปสมการที่ 3 ก็จะเป็น 3 0.75 ลบ 13.5 ปุ๊บ ลบ 3.05 นะครับ ก็จะได้เป็น 0.205 นะครับ 0.205 แล้วก็ CD นะครับ เอ้ย M EK theta C นะครับ ก็จะเป็น 0.069 นะครับ แล้วก็ EK มุมฟรีนะครับ ก็จะเป็น 0.275 นะครับ พอเราได้แล้วใช่ไหมครับ พอเราได้แล้วนะครับ โจทย์มันต้องการถามว่าตำแหน่งที่เกิดมุมฟรีนะครับ เกิดขึ้นที่ตำแหน่งไหนและมีค่าเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ผมก็จะหาโดยมุมฟรีนะครับ จะเกิดขึ้นที่ช่วง AB แล้วก็ CD นะครับ เนี่ยครับ มุมฟรีจะเกิด เอ้ยเดลต้าจะเกิดขึ้นที่ AB แล้วก็ CD นะครับ แต่ว่าเดลต้า AB และ CD นะครับ จะมีค่าเท่ากันนะครับ จะมีค่าเท่ากันทำให้สูงสุดนะครับ ที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเกิดทั้ง 2 อันและมีค่าเท่ากันทำให้ผมคิดหาเดลต้าว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่อันเดียวนะครับ โดยผมจะคิดมาจาก EK ก่อนเลยนะครับ คือเดลต้าเซตามุมฟรีนะครับ จะเท่ากับเดลต้าส่วนกับ 8 ใช่ไหมครับ ผมหา EK ก่อนเลยนะครับลำดับแรก EK E ของผม ที่โจทย์กำหนดก็คือ2คูณ10กำลัง6 I ก็คือ2 2,690 นะครับ ผมก็จะ E K นะครับ และ K ผมก็จะมาเปลี่ยนเป็น I ส่วน L นะครับ E ของผมที่โจทย์กำหนดก็คือ2คูณ10ยกกำลัง6นะครับ I ของผมเป็น 2690 นะครับ แล้วก็ L นะครับ ของผมจะเป็น L ของผมจะเป็น I ส่วน L นะครับ I ของ L ของผมจะเป็น 8 นะครับ ก็จะเป็น I ส่วน 8 นะครับ K ของผมเนี่ยนะครับ K ของผมจะเปลี่ยนมาเป็น I ส่วน L ก็คือ I ส่วน 8 นะครับ ที่ผมกำหนดให้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ E ของผมจะมีหน่วยเป็น กิโลกรัม ส่วน cm ยกกำลังสองนะครับ 8 ของผมเป็นเมตรใช่ไหมครับ ผมจะเปลี่ยนให้เป็นเซนนะครับ ผมก็จะหารด้วย cm นะครับ แล้วก็ I นะครับ มีหน่วยเป็น cm กำลัง4ใช่ไหมครับ ผมก็คูณ cm กำลัง4นะครับ พอตัดกันนะครับ มันจะเหลือ cm อย่างเดียวนะครับ ก็จะเป็นกิโลกรัมคูณ cm นะครับ หน่วยที่ได้นะครับ ผมก็กดเครื่องคิดเลขนะครับ ก็จะเป็น2คูณ10 ยกกำลัง6วงเล็บ 2690 ส่วน 8 อันนี้ผมลืมคูณ 100 นะครับ เพื่อผมจะเปลี่ยนให้เป็นเซนติเมตรนะครับ ก็จะเป็น 6725000 นะครับ จะเป็นกิโลกรัมคูณกับ cm นะครับ แต่ผมต้องการ ek ที่มันมีหน่วยเป็นตันคูณเมตรนะครับ ผมก็เอา 6725 นะครับ หาร 1,000 นะครับ เพื่อเป็นตันนะครับ แล้วก็คูณด้วย 100 นะครับ เพื่อเป็นเมตรนะครับ ก็จะได้หน่วยเป็น ตรงนี้จะได้หน่วยเป็นตันคูณเมตรนะครับ ซึ่งคำตอบก็จะเป็น หาร 1,000 จะเป็น 67.25 นะครับ เป็นตันคูณเมตรนะครับ เราพอเราได้ ek ใช่ไหมครับ เราจะรู้ แล้วเราก็จะรู้ว่า ek มุมฟรีเนี่ยคือ 0.275 ใช่ไหมครับ ผมก็เอา ek ฟรีเท่ากับ 0.275 ผมได้ ek ฟรีเท่ากับ 0.275 ใช่ไหมครับ แล้วมุมฟรีอ่ะมันจะได้เท่ากับเดลต้าส่วน 8 ผมก็เอา 0.275 เนี่ยนะครับ ผมนี่นะครับ เอาใหม่เอาใหม่นะครับ อันนี้เป็น ek มุมฟรีเท่ากับ 0.275 ใช่ไหมครับ ผมรู้แล้วครับว่า ek ตรงนี้นะครับ จะเท่ากับ 67.25 ไหมครับ ถ้าผมต้องการหาฟรีตัวเดียวใช่ไหมครับ ผมก็ย้ายนะครับ ฟรีจะได้เท่ากับ 0.275 นะครับ หารกับ 67.25 นะครับ ฟรีของผมก็จะได้เท่ากับ 4.089 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 นะครับ พอผมได้ฟรีใช่ไหมครับ ฟรีของผมก็จะไปเท่ากับเดลต้าส่วน 8 นะครับ ซึ่งเดลต้าฝั่ง AB และ CD จะเท่ากันใช่ไหมครับ ผมก็เลยคิดหาค่าออกมานะครับ ผมก็จะได้นะครับฟรีของผมก็ผมเอาตรงนี้มาแทนค่านะครับฟรีก็เป็น 4.089 นะครับ คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 นะครับ ได้เท่ากับ เดลต้าส่วน 8 นะครับ ก็ 8 ขึ้นไปคูณนะครับทำให้เดลต้าเท่ากับ 0.0327 นะครับ เขียนเบี้ยว 0.0327 มีหน่วยเป็นเมตรนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้รู้คำตอบแล้วนะครับว่า คือคำถามว่าระยะสูงสุดเดลต้าที่เกิดขึ้นที่ตำแหน่งไหนนะครับ ก็คือเกิดขึ้นที่ทั้ง A แล้วก็ AB แล้วก็ CD เลยนะครับ เกิดขึ้นสองฝั่งเลยนะครับ ที่เป็นคานนะครับ แล้วก็มีค่าเท่าใดนะครับ ก็คือจะมีค่าเดลต้าเท่ากับ 0.0327 นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ก็ตามโจทย์เลยนะครับ ผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับโจทย์ข้อ 2 นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับคำตอบก็ได้ก็คืออันนี้นะครับสวัสดีครับ